เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะผมโน่นนะผมตามที่สัญญากันเอาไว้นะผมวันนี้ผมจะมาตบ Entity สามสามนะผม ซึ่งรอบที่แล้วขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถเอาชนะ Herobrine ได้แต่ว่าผมก็ได้เอามันออกไปแล้วนะครับผมเพราะว่า เอาเป็นว่านั้นแพ้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาสู้กับ Entity สามสามแล้วก็อ๋อ นี่นะผม skin ตัวใหม่ของผมนะ มีคนบอกมาว่าเฮ้ยมึงทำ skin ใหม่มึงทำ skin เองนี่ก็ทำเรียบร้อยแล้วนี่ครับผม สังเกตนะว่า เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะผมยกเว้นแค่จากสีม่วงกลายเป็นสีแดงแทนนะผมอ่าถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ามีคนคิดถึง skin เก่าผมแล้วก็ผมก็จะใช้ด้วยเหมือนกันผมก็จะใช้เป็น skin เก่าด้วย skin ใหม่ด้วยนะครับผม ก็ใช้ทั้งสีม่วงสีแดงเลยนะผมก็จะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะผมส่วนแอปที่ใช้ก็ นะฮะผมไออะไรว่า สาม ดี เนี่ยช่างมันนะ อ่ะโอเคไม่ต้องบ่นมากดีกว่าเดี๋ยวเราจะกินแอปเปิลทองนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าข้างบนนั้นเขามี การรีเลือดหรือเปล่านะ อ่าโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดีกว่า โอเค นะครับผมเอ๊ะไหลไหลไหล มา add-on เหรอมาโอ้โอ้โอ้ใจเย็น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 เหมือนเดิมนะผมมันจะไม่สามารถลงมาข้างล่างได้นะแต่รอบที่แล้วไม่รู้ว่า Herobrine เขาแหกกฎผมหรือเปล่า นะครับผมหรือผมต้องมาตีเขาก่อนหรือเปล่านี่ไง จริงด้วยเขาโอ้โอ้ โอ้โอ้เฮ้ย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  ไม่เอาน่ะ กูตายเหรอ อย่างที่ผมบอกไปนะผมว่า Entity สามสามนะครับผมมันจะไม่ทำร้ายเราเวลาที่ มันจะไม่ทำร้ายเรานะผมแต่ถ้าเกิดเราไปตบมันนิดนึงแล้วก็ บอกเลยว่า มันจะเล่นเราอย่างหนักเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดถามว่า พี่ตายแล้วเกิดใหม่มันจะตีตีพี่เหมือนเดิมแบบมันจะไม่ตีครับผมมันก็จะไม่ตีผมเลยนะ แต่ถ้าเกิดผมมาตีใหม่อีกครั้งหนึ่งก็มันก็จะทำผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็ จะใช้โอกาสนี้ในการขึ้นไปเก็บของนะครับผม อ่ะไม่ใช่ทางนี้ทางไหนวะเนี่ยผมเป็นคนสร้างเองแต่ผมจำไม่ได้นะ ผมกลัวบั๊กหายมากเลยนะผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมตายบ่อยมันจะบั๊กหายหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าจะหายนะผม แต่ว่าผมมันจะไม่ทำร้ายเรานะครับ ของอยู่ไหนวะ มาโอเค เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ เหมือนจะเป็น add-on ของผมเองนะ ใช่หรือเปล่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่น้องอุ้ย <laughs> เออ เออ เฮ้ย ผมฆ่ามันได้ อ้าว ดับเฉย เดี๋ยวนะยังไม่ตาย ธนูมันระเบิดได้ไงวะ เขา drop อะไรให้เราบ้างครับผม เขา drop เป็นเอ่อแอปเปิลทองนะครับผม ห้าสิบเก้าลูกนะครับ ก็ ถือว่าโหดมาก แล้วก็ทำไมธนูถึงระเบิดได้ เออ ผมลง add-on เอาไว้หรือเปล่าครับ ไม่รู้สิ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมธนูระเบิดได้อะ นี่ไม่ใช่เซิร์ฟนะเว้ยธนูระเบิดอะ เออ โอ้ อะก็ ทำไมสู้กับ Herobrine กูแพ้วะ โอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมใช้กระสุนเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ แล้วมันระเบิดได้ไงอ่ะ add-on แน่เลยนะ น่าจะเป็น add-on กับสามคูณสามด้วยนะครับผมนะ ผมไปโหลด add-on สามคูณสามมาไง มันก็เลยน่าจะมีอันนี้เพิ่มเข้ามาให้ด้วย อุ้ยอุ้ยแรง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  อันนี้ก็คงจะเป็นเอ่อ add-on ของสามคูณสามด้วยนะผมก็คือผมโหลด add-on สามคูณสามมาปุ๊บ คงจะมีธนูระเบิดมาให้ด้วยนะผมผมก็ไม่รู้นะเพิ่งจะรู้เมื่อกี้นี่เอง อ่าสำหรับใครที่อยากให้ผมสู้กับตัวอะไรเป็นตัวต่อไปนะผมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอโทษทีมันนานแป๊บเดียวไปหน่อยนะผมสู้กับ Herobrine อย่างข้าม โอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่น้อง โอเคสวัสดีจ้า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  อ่า สำหรับใครนะครับผมที่อยากเอ่อรู้จักช่องเพื่อนๆผมนะผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามแล้วก็อย่าลืมช่องผมด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าติดตามเพื่อนผมแล้วลืมผมเลยไม่ใช่นะฮะโอเคบ๊ายบายจ้าความจริงแล้วที่ผมบ่นแบบนี้เพราะว่าอุ้ย เวลามันจบไวไงเออผมก็เลยอ่ะ นานๆนิดหนึ่งโอเคก็เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สวัสดีครับผม